เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าเกิดเรื่องอีกแล้ว เมื่อเขมรเกิดประเด็นดราม่าระดับชาติ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ประเทศนี้เขาเป็นอะไรเหรอครับ ทำไมถึงคิดว่ามันเหนือกว่าคนอื่นตลอด ซึ่งภายในโพสต์นะครับได้โพสต์ข่าวไว้ดังนี้ ไม่มีใครดีเท่าจุดๆๆศาลมะละกาตั้งข้อหาแม่ลูกกัมพูชา หลังอัดคลิปด่าคนมาเลว่าขี้เกียจและขยันไม่เท่าชาวเขมร เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา สื่อสัญชาติมาเลอย่าง เอฟ เอ็ม ที ได้รายงานถึงกรณีที่มาริยะยาคอน นักธุรกิจหญิงชาวกัมพูชา เจ้าของบริษัทเย็บผ้าในมาเลเซีย ถูกศาลมะละกาตั้งข้อหาจากการใช้ถ้อยคำยุยงปลุกปั่น และการใช้โซเชียลมีเดียอย่างไม่เหมาะสม หลังจากที่เธอนั้นและลูกชายได้อัดคลิปต่อว่าชาวมาเลเซียว่าขี้เกียจ โดยวิดีโอดังกล่าวนี้ได้กลายเป็นไวรัลใน TikTok เพียงชั่วข้ามคืน เมื่อภายในคลิปปรากฏภาพที่เธอใช้ถ้อยคำเชิงเหยียดเชื้อชาติ ว่าชาวกัมพูชาฉลาดและขยันกว่าชาวมาเล ก่อนจะบอกว่าเธอล้อเล่นและขอโทษสำหรับการแสดงความคิดเห็นดังกล่าว กระนั้นนักธุรกิจวัย สี่สิบเจ็ด ปี คนนี้ก็ถูกตั้งข้อหาตามมาตรา ห้าศูนย์ห้า ของประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยการใช้ถ้อยคำโดยมีเจตนายุยงปลุกปั่น โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ และไม่เพียงแค่มาริยะเท่านั้น ลูกชายวัย ยี่สิบสอง ปีของเธอก็ถูกตั้งข้อหาเช่นเดียวกัน เนื่องจากอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คอยยุยงให้มารดาของตนกระทำความผิดดังกล่าว โดยเขาถูกตั้งข้อหาตามมาตรา สองสามสาม ของพระราชบัญญัติการสื่อสารและมัลติมีเดีย ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่มีโทษปรับสูงสุดถึง ห้าหมื่น ริงกิตมาเลเซีย จำคุก หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองได้ยื่นคำร้องต่อศาลว่าตนเองไม่ได้ตั้งใจละเมิดข้อกฎหมายเหล่านี้ โดยก่อนหน้านี้ อามัด ซาซาลี โอมา อัยการของรัฐ และรองอัยการ นัสลิน อาลี ราฮิม เรียกร้องให้ศาลกำหนดให้ประกันตัวทั้งคู่ คนละ สามหมื่น ริงกิต พร้อมผู้ค้ำประกันชาวมาเลเซียสองคน ทั้งยังขอให้ศาลสั่งยึดคืนหนังสือเดินทาง เพื่อรอการพิจารณาคดี ในขณะที่ทนายความของทั้งคู่นั้น ได้ขอให้มีการประกันตัวในจำนวนเงินที่ต่ำกว่า ทั้งยังร้องขอให้ศาลไม่ยึดหนังสือเดินทาง เนื่องจากมาริยะจำเป็นที่ต้องเดินทางไปประกอบธุรกิจที่ต่างประเทศ เช่นเดียวกันกับลูกชายที่กำลังศึกษาอยู่ในสหราชอาณาจักร โดยในขณะนี้ผู้พิพากษาได้อนุญาตให้ประกันตัวทั้งคู่ด้วยวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ริงกิต และ หนึ่งหมื่น ริงกิต ตามลำดับ ทั้งยังมีคำสั่งให้ทั้งสองนั้นมอบหนังสือเดินทางต่อศาลและงดเว้นการให้ถ้อยคำที่อาจจะกระทบต่อการพิจารณาคดี โดยกำหนดให้ทั้งคู่นั้นส่งมอบเอกสารในวันที่ สิบสอง มกราคมของปีหน้า ซึ่งภายหลังนะครับ ที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ถ้ามันขยันกันจริง ป่านนี้ประเทศมันเจริญแล้ว สองแม่ลูกนี่น่ะ คงไม่ต้องหอบกันไปทำงานประเทศอื่นหรอก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขี้เกียจแต่เจริญระดับต้นๆของอาเซียน ขยันแต่ด้อยพัฒนาท้ายๆของอาเซียน เอ๊ะ ยังไง น่าจะหมายถึงขยันสร้างแต่เรื่องระยำ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ชาตินี้ปากแจ๋วแต่ในโลกโซเชียล เจอโลกแห่งความจริง หมาหงอยครับ ทำตัวเองแท้ๆ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สันดานเนรคุณตาม ดี เอ็น เอ จริงๆ ไปอาศัยประเทศเขาอยู่แท้ๆ เขมรเก่งฉลาดจริงๆ คงไม่ต้องย้ายไปทำงานที่ประเทศอื่นหรอก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้า เมื่อความยินดีของประเทศไทย เป็นความทุกข์ของเขมร เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ซึ่งได้ออกมาโพสต์ข่าวดีของประเทศไทยดังนี้ครับ อีเสียมทำเจ็บแสบมาก ปีเดียวขึ้นทะเบียนสองชิ้นเลย หนึ่ง เมืองโบราณศรีเทพ อายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีบวกลบ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก World Heritage Site และในคราวเดียวกัน องค์การยูเนสโกได้ยอมรับคำว่า ทวารวดี Empire หรือจักรวรรดิทวารวดี ว่าเป็นจักรวรรดิ เป็นครั้งแรกของโลก ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยใช้คำว่า Empire มาก่อน เรามักจะกล่าวถึงทวารวดีว่าเป็นเพียง Era หรือยุค หรือ Period หรือสมัย หรืออย่างมากก็แค่ Kingdom หรือ City of State หรือนครรัฐ หรืออะไรก็ไม่รู้ที่เถียงกันไปเถียงกันมาไม่หยุด จากนักวิชาการหลายๆฝ่าย แต่หลังจากขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกแล้ว จึงทำให้รู้ว่า หนึ่ง เมืองโบราณศรีเทพมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปี โดยการหาค่าทางวิทยาศาสตร์จากคาร์บอนกัมมันตรังสี หรือเรดิโอคาร์บอน จากฟันมนุษย์ในเขตเมือง สอง เมืองศรีเทพยังเกิดก่อนอาณาจักรเจนละ และเกิดก่อนนครวัดนานหลายร้อยปีเป็นต้น สอง ประเพณีสงกรานต์ไทย และเทศกาลปีใหม่ไทย ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ถึงแม้ว่าการขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทย มันจะดูไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ทำให้ประเทศข้างบ้านช็อกก็คือ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอง นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา เพิ่งประกาศจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อสงกรานต์ตามไทยเป็นปีแรก ซึ่งก่อนหน้านี้ใช้ชื่อเทศกาลน้ำโจรชนำทะเมย ชาวกัมพูชาดีใจกันยกใหญ่ แต่หลังจากนี้จะทำยังไงต่อล่ะ แน่นอนว่าพวกเขานั้นคงจะเครียดมาก ชาวกัมพูชาบางคนน่ะประกาศแบนยูเนสโก โดยภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้น่ะ ชุดไทยกับมวยไทยอีกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อกเหม็นจะแตก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อกอีแป้นจะแตก กรี๊ดออกมา กรี๊ดมันออกมาดังๆครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า รอเหมนเขาดมกาวเสร็จก่อนนะ พอได้จังหวะเหวอสักพักน่ะ มีการดราม่ายกใหญ่แน่นอน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ น่ะ เตรียมขึ้นต้มยำกุ้ง ผ้าขาวม้า และชุดเคบายา ที่ขึ้นร่วมกับเพื่อนๆชาติอาเซียน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า กลับไปใช้โจรเหมือนเดิมไป ประเทศเครมโบเดีย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แถมปีนี้น่ะ เรายังได้ ยูเนสโก Creative City มาอีกสองจังหวัดคือจังหวัดเชียงรายกับจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วยังได้ ยูเนสโก Global Geopark หรืออุทยานธรณีโลกอีกหนึ่งแห่ง คืออุทยานธรณีโลกโคราช แล้วกำลังมีการศึกษาเพื่อขอขึ้นทะเบียน แลมซาไซต์อีกสี่แห่ง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ก็ใช้ได้นะ คำว่าสงกรานต์ เพราะเป็นภาษาสันสกฤต แต่มันจะแปลกๆ เพราะตัวเองน่ะไม่เคยใช้มาก่อน แต่ชอบอ้างว่ามีมานาน มีมานานก็ใช้ไปสิคะ ประเพณีกันน่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ทุกอย่างคือของเขมร มันคือของฉัน พอถามว่าทำไร ตอบอย่างมั่นใจ ไปซื้อที่พาหุรัตน์และช้อปปี้ เข้าใจไหมว่าของโบราณ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ